สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะมีวาระพิเศษที่ต้องจับตานั่นก็คือการประชุมแจ็คสันโฮนะคะที่จะเกิดขึ้นในปลายสัปดาห์นี้ ซึ่งทางด้านของนักลงทุนเนี่ยจะจับตาว่ามุมมองของคุณเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานั้น
ค่ะ
จะมีมุมมองต่อทิศทางอัตราเงินเฟ้ออย่างไร แนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงิน จะคลายความเร่งตัวแล้วหรือยัง หรือแม้กระทั่งการส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการทำ QT ด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็เลยเข้ามา price in ในทิศทางของราคาสินทรัพย์ต่างๆ ที่ยังประวิงเวลาเพื่อที่จะรอดูความชัดเจนค่ะ
ต้องบอกว่านักลงทุนจับตารอนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นหลากหลายจากต่างประเทศเข้ามานะคะหนึ่งในนั้นก็คือเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถ้าเราติดตามข่าวกันเนี่ยต้องบอกว่าบุตรสาวของมันสมองของคุณปูตินเนี่ยเขาโดนลอบสังหารโดยวิธีการคาร์บอมบ์
ใช่ค่ะ
ก็มีการประเมินไปต่างๆนานาเลยนะคะว่าใครเป็นผู้ทำแล้วในขณะเดียวกันทางด้านของรัสเซียเขาก็ตั้งทีมงานขึ้นมาเพื่อที่จะสอบสวนในเรื่องนี้เต็มที่ค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าต้องบอกว่ายังคงเร่งตัวได้ แต่พอตลาดหุ้นยุโรปเปิดมามีการปรับตัวย่อลงไปนะคะหุ้นไทยก็ปรับตัวลดลงตาม
ค่ะ
วันนี้ปิดไปประมาณติดลบนะคะ 10 กว่าจุดยืนกันไป 1,615 จุดค่ะ แต่ว่าสัญญาณต่างชาติซื้อกลับเข้ามา 1,000 กว่าล้านบาทค่ะ
สถานการณ์ในยุโรปนี้ก็น่าจับตานะคะเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยส่งผลทำให้ไปสะท้อนถึงค่าเงินของเขานะคะวันนี้บางช่วงจังหวะเวลาค่าเงินยูโรของยุโรปนะคะปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า1ดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะเป็นไปเพราะความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วค่ะทีนี้เรามาไล่เลียงกันบ้างนะคะวันนี้เนี่ยมันก็มีจังหวะของการไปประเมินนะคะถึงสถานการณ์เรื่องของความสามารถในการจัดหาพลังงานของประเทศต่างๆทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรือว่าอากาศหนาวต่างต้องการใช้พลังงานทั้งสิ้นค่ะก็เลยนำมาสู่การวิเคราะห์แล้วก็ประเมินสถานการณ์กันนะคะเกี่ยวกับการหาแหล่งพลังงานที่จะนำมาใช้ในวิกฤตพลังงานที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นนะคะนั่นก็คือทิศทางของราคาก๊าซธรรมชาติค่ะหรือว่า LNG ที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะถ้าหากว่าเทียบจากปีที่แล้วจนถึงณวินาทีนี้จะเห็นได้ว่าราคาของก๊าซ LNG นั้นปรับเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวและเร่งตัวมากขึ้นในช่วงระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมานะคะหลังจากที่เกิดวิกฤตด้านพลังงานก่อนหน้านี้เรานำเสนอกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ต่างพยายามที่จะหา supply จากทางด้านของออสเตรเลียเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งนะคะบรรดาประเทศที่อาจจะไม่เคยทำการค้าการขายในสินค้าเหล่านี้ระหว่างกันก็จำเป็นที่จะต้องมีการหารือแล้วก็จัดหาก๊าซเพื่อที่จะชดเชยการคว่ำบาตรจากรัสเซียนั่นเองค่ะโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าราคาก๊าซธรรมชาติเหลว LNG ในเอเชียปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการประกาศซ่อมบำรุงท่อส่งก๊าซหลักที่ส่งไปยังยุโรปของรัสเซียหรือว่า Nord Stream นะคะซึ่งตอนนี้ ก๊าซพร้อมซึ่งเป็นบริษัทก๊าซยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนั้นประกาศว่าจะมีการระงับการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปผ่านทางท่อนอร์ดสตรีมตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม ไปจนถึง 2 กันยายนเพื่อทำการซ่อมบำรุง ซึ่งจะกลายเป็นปัจจัยกดดันและก็ทำให้กังวลกันว่าจะเอาประเด็นนี้มาระงับการส่งก๊าซไปยังยุโรปอีกหรือไม่ในขณะที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เองค่ะก็มีความพยายามในการจัดหาก๊าซ LNG ไว้เพิ่มเติมสำหรับฤดูหนาว ส่วนออสเตรเลียเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอกันไปถึงแม้ว่าเขาผลิตได้เองแต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีการหาซื้อจากต่างชาติเพื่อมาสต็อกให้เกิดปริมาณเพียงพอต่อความต้องการใช้เช่นเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันณปัจจุบันนี้จีนเองก็เกิดภาวะสุ่มเสี่ยงด้านการขาดแคลนพลังงานแล้วค่ะหลังจากที่มีปัญหานะคะเรื่องของน้ำที่นำไปใช้ในการผลิตไฟฟ้าพลังงานนะคะในภูมิภาคเสฉวนไม่เพียงพอนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็กลายเป็นว่าทางด้านของมณฑลเสฉวนเองนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการจัดสรรไฟเพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันก่อนที่จะใช้ในภาคอุตสาหกรรมสำนักข่าวบลูมเบิร์กและก็ชัยซินรายงานค่ะว่ามณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนได้ขยายเวลาตัดไฟโรงงานบางแห่งเป็น 25 สิงหาคมจากเดิมที่จะสิ้นสุดกันในวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากปัญหาตอนนี้คือเจอกับคลื่นความร้อนอากาศร้อนจัดนะคะในบางวันเนี่ยอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสฝนก็ตกไม่มากพอประชาชนใช้แอร์เป็นจำนวนมากค่ะทำให้ขาดแคลนพลังงานซึ่งณปัจจุบันนี้เป็นที่จับตาเพราะว่ามณฑลเสฉวนนั้นเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าและแผงโซลาร์เซลล์สำคัญโดยที่จะไปผลิตให้ Toyota Motor Corp และก็ Contemporary Amperex Technology ซึ่งตอนนี้เนี่ยปิดโรงงานหลายวันเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะบริหารการใช้พลังงานละค่ะแต่ก็มีข่าวดีอยู่อย่างหนึ่งสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของจีนพยากรณ์ว่าคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจีนนั้นจะค่อยๆลดอุณหภูมิลงตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
เรื่องของวิกฤตพลังงานนี้อาจจะต้องจับตากันด้วยนะคะเพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ของทั่วโลกกันเลยนะคะแต่พอพูดถึงจีนตอนนี้เขาก็มีการนำเข้าพลังงานมากยิ่งขึ้นกันด้วย
ค่ะ
โดยล่าสุดต้องบอกว่าจีนเนี่ยนะคะมีการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะมีการเปิดเผยกันนะคะออกมาบอกว่าตอนนี้จีนกลายเป็นลูกค้าหลักเลยนะคะในการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียส่งผลให้รัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นซัพพลายเออร์หลักของจีนแทนอินโดนีเซียที่ตอนนี้อินโดนีเซียเขามีการปรับขึ้นราคาพลังงานกันด้วยค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะจีนยังคงเดินหน้าขยายการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียอย่างต่อเนื่องโดยปริมาณการซื้อน้ำมันดิบผลิตภัณฑ์น้ำมันก๊าซและก็ถ่านหินเพิ่มขึ้นแตะ 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์นับตั้งแต่สงครามในยูเครนเปิดฉากขึ้นค่ะปรับตัวขึ้นประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์จากปีก่อนโดยในรายงานระบุด้วยนะคะว่าจีนเพิ่มการใช้จ่ายด้านพลังงานรัสเซียเป็น 7.2 พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมจาก 4.7 พันล้านดอลลาร์ในเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาค่ะแม้เศรษฐกิจชะลอตัวลงโดยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 40% ของการนำเข้าทั้งหมดจากรัสเซีย การนำเข้าพลังงานจากรัสเซียในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ รวมถึงถ่านหินที่เพิ่มขึ้น 14% เมื่อเทียบเป็นรายปีแตะที่ 7.4 ล้านตัน ส่วนถ่านโค้กนะคะสำหรับอุตสาหกรรมเหล็กแตะที่ 2 ล้านตัน เพิ่มขึ้นมา 63% ค่ะ ปัจจุบันรัสเซียถือว่ากลายเป็นซัพพลายเออร์เชื้อเพลิงรายใหญ่ที่สุดของจีน โดยเข้ามาแทนที่อินโดนีเซียค่ะ หลังจากที่อินโดนีเซียนะคะเขาได้มีการปรับขึ้นราคาเชื้อเพลิง ขณะที่ยอดนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียนะคะลดลงจากเดือนก่อนหน้า แตะที่ 7.15 ล้านตันในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่ว่าก็ยังคงสูงกว่าปีก่อนหน้านะคะ 8% นอกจากนี้รัสเซียยังคงเป็นแหล่งพลังงานชั้นนำสำหรับโรงกลั่นของจีนด้วยค่ะ ขณะที่ CNN นะคะเขามีการรายงานด้วยค่ะ จีนได้เปลี่ยนมานำเข้าถ่านหินจากรัสเซียที่ราคาต่ำกว่าออสเตรเลีย โดยถ่านหินที่ให้ความร้อนนะคะ 5,500 กิโลแคลอรี่จากรัสเซีย มีราคาเพียง 150 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกันนะคะกับถ่านหินที่มาจากออสเตรเลียที่ให้ความร้อนเท่ากันนั้น มีราคาสูงถึง 210 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน และยังได้เปรียบด้วยนะคะในเรื่องของระยะทางขนส่งที่ใกล้กว่าด้วยค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้นะคะปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์นั้นทำให้เกิดการจับคู่ด้านการค้าการขายระหว่างกันใหม่นะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งค่ะการเพิ่มศักยภาพของแต่ละประเทศระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นด้วย และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือความท้าทายของจีนเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจีนเองก็ถือได้ว่าเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในโซนเอเชียที่กำลังท้ามหาอำนาจอย่างทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะล่าสุดค่ะมีความพยายามที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในอินโดนีเซียด้วยซึ่งถือได้ว่ามีการแข่งขันอย่างสูงเลยนะคะกับประเทศญี่ปุ่นในด้านของรถไฟความเร็วสูงค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของจีนเองมีการรายงานว่าตอนนี้จะเริ่มจัดส่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงให้กับอินโดนีเซียแล้วซึ่งคาดว่าบางส่วนนั้นจะสามารถจัดส่งได้ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะโดยจีนเริ่มต้นจัดส่งรถไฟฟ้าโดยสารความเร็วสูงและระบบตรวจสอบรถไฟที่ผลิตสำหรับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงให้กับอินโดนีเซียโดยสินค้าเนี่ยเดินทางออกจากท่าเรือชิงเต่ามณฑลซานตงทางตะวันออกของประเทศจีนในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะโดยทั้งนี้นะคะสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าบริษัท
ค่ะ
CRRC ชิงเต่าซื่อฟางโคจำกัดเป็นผู้ออกแบบและผลิตรถไฟดังกล่าวเพื่อใช้ในโครงการสำคัญภายใต้ความริเริ่มแถบและเส้นทางหรือว่าเส้นทาง Belt and Road นะคะที่เป็นเส้นทางสายใหม่ยุคใหม่ค่ะโดยรถไฟชุดแรกนี้มีกำหนดเดินทางถึงกรุงจาการ์ตาภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้และจะมีการจัดส่งรถไฟที่เหลือโดยแบ่งออกเป็นชุดแล้วเสร็จภายในช่วงต้นปีหน้าสำนักข่าวซินหัวรายงานด้วยค่ะว่าการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยของรถไฟหัวกระสุนฟู่ซิงรถไฟดังกล่าวนั้นมีความเร็วการเดินรถสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยได้รับการออกแบบและผลิตตามมาตรฐานของจีนและประยุกต์ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมการดำเนินงานระดับท้องถิ่นและสอดคล้องกับเงื่อนไขและวัฒนธรรมท้องถิ่นของอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งทางรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงนั้นมีระยะทางทั้งสิ้น 142 กิโลเมตร เชื่อมต่อระหว่างกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซีย และเมืองบันดุงซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญในอินโดนีเซียค่ะ
แน่นอนนะคะพอมีการจับไม้จับมือกันแบบนี้ในเรื่องของความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจการพัฒนาก็น่าจะเติบโตยิ่งขึ้นตอนนี้อาจจะต้องอาศัยหลากหลายประเทศหลากหลายรูปแบบเลยนะคะที่จะพัฒนาให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตอย่างสิงคโปร์เองก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะเปิดรับผู้ที่มีความสามารถจากต่างชาติให้เข้ามาช่วยพัฒนาสิงคโปร์กันแล้วด้วยนะคะแต่ว่าการเปิดรับผู้ที่มีความสามารถจากต่างชาตินั้นจะต้องทำควบคู่ไปกับการพัฒนาบุคคลในประเทศของตัวเองด้วยค่ะถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของสิงคโปร์นะคะที่ต้องการให้เศรษฐกิจรวมไปถึงประเทศชาติของสิงคโปร์เองนั้นมีการเติบโตที่ดีขึ้นในอนาคตค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของสำนักข่าวซินหัวมีการรายงานนะคะว่าลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้สิงคโปร์เตรียมประกาศแผนริเริ่มใหม่ๆเพื่อดึงดูดและรักษาผู้ที่มีความสามารถชั้นนำระดับโลกท่ามกลางความพยายามที่จะพัฒนาประเทศสู่ศูนย์กลางทางนวัตกรรมความเป็นผู้ประกอบการและการเติบโตค่ะโดยเขามีการพูดถึงในเรื่องนี้นะคะเมื่อช่วงวันชาติสิงคโปร์ที่ผ่านมาค่ะและมีการระบุด้วยนะคะว่าสิงคโปร์มีแผนดึงดูดและรักษาผู้ที่มีความสามารถชั้นนำอยู่แล้วโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแต่ว่ายังคงต้องดำเนินงานมากขึ้นโดยเฉพาะในหลายภาคส่วนที่มีศักยภาพค่ะบรรดาแผนริเริ่มใหม่ๆนะคะจะเปิดเผยโดยกระทรวงแรงงานกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมและหน่วยงานทางเศรษฐกิจอื่นๆไม่เพียงแต่จะดึงดูดผู้ที่มีความสามารถชั้นนำทั่วโลกนะคะแต่ว่ายังทำให้ผู้ที่มีความสามารถระดับท้องถิ่นต้องการอาศัยอยู่ในสิงคโปร์และมีส่วนร่วมในการสร้างชาติที่เปี่ยมไปด้วยความก้าวหน้าและความโดดเด่นค่ะนอกจากนี้เขาบอกด้วยนะคะว่าสิงคโปร์ต้องสร้างแหล่งรวบรวมผู้ที่มีความสามารถระดับโลกด้วยการพัฒนาผู้ที่มีความสามารถของตัวเองควบคู่กันไปด้วยค่ะซึ่งก็จะควบคู่ทั้งในเรื่องของการดึงดูดและการรักษาผู้ที่มีความสามารถระดับสูงไว้เนื่องจากช่วงเวลาปัจจุบันนะคะถือว่าเป็นยุคที่มีความรู้ความสามารถมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งค่ะต่อความสำเร็จของประเทศด้วยค่ะ
บางครั้งบางทีนะคะ คนที่มีความสามารถภายในประเทศอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ก็สามารถที่จะนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกันพัฒนาศักยภาพให้สูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านการใช้นโยบายต่างๆ เพื่อดึงดูดให้เขาเหล่านั้นมาใช้ชีวิตในประเทศนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาให้อุตสาหกรรมต่างๆ
ค่ะ
เติบโตได้อย่างก้าวกระโดดแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะเรากลับมาติดตามกันบ้างนะคะสำหรับสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทย ช่วงนี้ปรับพักฐานแต่เป็นโอกาสของการไปต่ออยู่พอสมควรนะคะ จะวางแผนการลงทุนอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาวางกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ
ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นไทยบางวันจะมีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ แต่ถ้าดูสัญญาณจากต่างชาติแน่นอนตลาดหุ้นไทยยังเนื้อหอมนะคะสัญญาณซื้อยังคงต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเองเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะวิธีการที่เราจะดักต่างชาติกันได้เนี่ยที่เขาจะมาในตลาดหุ้นไทย จะมาซื้อหุ้นตัวไหนหรือว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะมันมีกลุ่มไหนที่ต่างชาติเขาชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะที่เขาเปิด long position ในช่วงระยะเวลากว่า1เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ไล่ซื้อตลาดหุ้นไทยขึ้นมาเนี่ยค่ะเผื่อว่ามันจะได้เป็นเป้าหมายที่นักลงทุนอาจจะต้องเฝ้าระวังว่าถ้าเขาเปิด short position เมื่อไหร่สำหรับ ตลาด TFEX แล้วอาจจะมีการขายหุ้นในกลุ่มพวกนี้ออกมาพี่หนอมมองในลักษณะโทนแบบนี้ที่เขาอาจจะมีการขายทำกำไรออกมาบ้างหรือเปล่าคะ
ครับจริงๆก็มีการแบ่งกลุ่มในเรื่องของการซื้อนะครับว่าช่วงนี้ถ้ามองในเชิงของกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
sector นะ
ค่ะ
sector ที่เขามองว่า ถ้าสมมติว่าแนวโน้มดอกเบี้ยของเฟดสิ้นสุดลงนะกลุ่มที่เขามองในเชิงบวกก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างคนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี IT ทั้งหลายซึ่งช่วงที่ผ่านมาลงมาค่อนข้างจะแรงนะรวมถึงในเรื่องของกลุ่ม Real Estate ที่ดีขึ้น แต่เขาจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจขณะเดียวกันกลุ่มที่ขึ้นไปแรงในช่วงที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Healthcare ไม่ว่าจะเป็น Energy เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีการลดน้ำหนักลงแล้วนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันลง นะครับรวมถึงในเรื่องของเขาเรียกว่า ที่เราเรียกว่า FANG FAANG เนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาซื้อแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้ที่เขาสนใจตอนนี้จะเป็นกลุ่ม High Growth อะไรที่เป็น High Growth เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ฝรั่งจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในช่วงนี้ ในทางตรงข้ามอะไรที่เป็น value play ก็คือมองในเชิง book value ราคาหุ้นถูกก็จริงแต่ว่าไม่มี growth อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าจะมีความเสี่ยงสำหรับหุ้นไทยก็คือในเรื่องนี้เลยเพราะว่า หุ้นไทยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้น old fashion
อือฮึ
เป็นกลุ่ม value
ค่ะ
เช่นมีแบงก์มี energy เราจะเห็นว่าสองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ช่วงที่ผ่านมา แต่ถ้าเข้าไปเล่น high growth เทคโนโลยีที่เป็นพวก NASDAQ เนี่ย ไทยไม่มีเลย นะครับน้อยมากถ้าเราจำได้ช่วงหนึ่งมีสมัยหนึ่งที่หุ้นอเมริกาขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
หุ้นไทยไม่ขึ้นเลย ผมกลัวเหมือนกันนะครับว่าที่เขาจะมีการย้ายกลับไกลถ้าเขามีภาพที่ชัดเจนแต่ผมคิดว่าสถานการณ์อย่างนั้นคงยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมเชื่อว่าเศรษฐกิจของโลกโดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงที่เป็นขาลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจที่เป็นขาลงเนี่ยการที่จะไปลงทุนอะไรก็ตามที่เป็น กลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า growth เนี่ยมันค่อนข้างจะ predict ยากคาดยาก ขณะเดียวกัน value เนี่ยอย่างเช่นแบงก์หรือ energy หรืออะไรก็ตามที่เราตอบโจทย์ด้วยชัดเจน defensive มีปันผลด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่ากลุ่มพวกนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าก็เลยมองว่าหุ้นพวกนี้ก็ยังน่าสนใจส่วน trigger เมื่อกี้ที่ คุณแทนถามนะครับว่า trigger มีอะไรน่าสนใจไหมจริงๆรอบนี้ผมว่า
ค่ะ
trigger ดูง่ายเพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า Market Maker ในรอบ1เดือนนี้ก็คือฝรั่ง
ค่ะ
แล้วฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเปิด long position
อะฮะ
200,000 สัญญา
ค่ะ
คำถามว่าการเปิด long position เนี่ยมันหมายถึงการเก็งกำไร เพราะว่าถ้าเขาจะกำไรเก็งกับปิดทำถ้าเขาทำกำไรเขาก็ต้องปิดในตัวของ long position ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มเห็นสัญญาณที่มันแบบ short ปิด short ก็คือว่าจากเปิด long 200,000 เหลือแสนเดียวหรือต่ำกว่าแสนหนึ่งผมเชื่อว่าอันนั้นก็เป็นสัญญาณแล้วว่าฝรั่งเองเริ่มมองว่าในช่วงของ1เดือนข้างหน้าอาจจะไม่มี story ที่น่าสนใจหุ้นก็อาจจะมีโอกาสของการออกตัวได้ผมก็เลยมองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝรั่งกลับมาเปิด
ค่ะ
short เนี่ย หุ้นไทยน่าจะลงแรงไประดับหนึ่งแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถึงแม้จะลงแรงก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราน่าสนใจสำหรับหุ้นไทยคือ
ค่ะ
ภาพไทยก็ยังดูดีก็คิดว่าเป็นจังหวะในการซื้อเมื่ออ่อนตัวคือตอนนี้ถ้าเราซื้อเราจะหวังผลตอบแทน100จุดทำยากถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันหลุดไปแถว 1,580 1,550 ผมคิดว่าการจะทำ100จุดก็น่าจะง่ายขึ้นก็คิดว่าเป็นจังหวะในเรื่องของการรอซื้อเมื่ออ่อนตัวครับ
ค่ะ
เราพบว่าหุ้นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับผลกำไรที่ประกาศแล้วออกมาดีด้วยอันแรกเลยก็จะเป็นกลุ่มการแพทย์ ถ้าว่าง่ายๆก็กลุ่มโรงพยาบาลนะปรากฏว่ากำไรเนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีฐานลูกค้าต่างชาติสูงๆพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับก็เช่น BH BDMS พวกนี้เป็นต้น ขณะเดียวกันกลุ่มที่2ก็จะที่ผมคิดว่าน่าแปลกใจมากก็คือกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย จริงๆมันเป็นกลุ่มที่นิ่งมากเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา กำไรเนี่ยส่วนใหญ่ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่คาดการณ์อันนี้โดยเฉพาะบ้านนะครับก็ยังดีอยู่รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ประเภทห้างสรรพสินค้าแล้วก็สำนักงานพวกนี้ก็ได้ประโยชน์จากการก็เรียกว่าเปิดเมืองนะครับเปิดประเทศอันนี้ก็เลยทำให้มีสัญญาณเติบโตที่ค่อนข้างจะดีอันนี้เป็นกลุ่มที่2ที่เราบอกว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยกลุ่มที่2ก็คือ property เนี่ยน่าสนใจส่วนกลุ่มสุดท้ายที่
ค่ะ
น่าสนใจก็จะเป็นกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ เราจะเห็นว่าชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยปัญหาของเขาก็คือว่าขาดแคลนชิปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณนะครับในเรื่องของคอขวดตอนนี้ชิปมันก็เริ่มมีสัญญาณที่เขาเรียกว่าดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ได้ประโยชน์คือส่งออกเนี่ยอาจจะ ได้น้อยลงแต่ว่าการยอดขายรถยนต์ในประเทศที่สูงถึงสูงถึง 14% year on year ในครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็มองว่ากลุ่มนี้ก็ยังน่าสนใจในตัวเลือกของบริษัทในกลุ่มยานยนต์เราก็เลือกตัวของ Pabico High Tech นะครับส่วนเมื่อกี้ property ที่ผมเลือกก็จะเลือกเป็นเซ็นทรัลพัฒนา เป็น ORI แล้วก็เป็นตัวของ Asset AWC นะเพราะนั้นใน
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นรูปแบบของการโจรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการปลอมแปลง Facebook กันบ้าง ปลอมแปลงไลน์เพื่อไปขอยืมเงินกันบ้าง แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้ปลอมแปลงสลิปกันแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองพ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังกันด้วยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยสคง.และทางด้านของ DES นะคะได้มีการออกมาเตือนกันด้วยค่ะว่าในเรื่องของการดูสลิปปลอมนั้นจะต้องดูอย่างไรกันบ้างและที่สำคัญฝากเตือนผู้ประกอบการให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ จากกรณีที่มีการประกาศขายสลิปโอนเงินปลอมบนสื่อโซเชียลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมปลอมสลิป สามารถเปลี่ยนทั้งวันที่เวลารหัสอ้างอิง ชื่อบัญชีที่โอน เลขบัญชีที่โอน เลขบัญชีที่รับเงิน ชื่อบัญชีที่รับเงิน และยอดเงินโอน ทางด้านของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินสคง.ได้มีการแนะนำ2วิธีง่ายๆค่ะ เช็คว่าเงินเข้าบัญชีจริงหรือไม่ ข้อแรกนะคะก็คือใช้บริการแจ้งเตือนของธนาคาร ซึ่งจะแจ้งเตือนเมื่อมียอดเงินบัญชีนะคะ เข้าบัญชี สามารถนำไปเทียบยอดเงินกับสลิปได้ว่าตรงกันหรือไม่ ข้อที่2ก็คือสแกน QR Code บนสลิปโอนเงินแบบ e-slip โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคารที่เรารับโอนค่ะ จากนั้นกดสแกน QR Code ใช้กล้องโทรศัพท์นี่แหละค่ะ สแกน QR Code บนสลิปโอนเงินของลูกค้า หรือว่าถ้ามีรูปสลิปโอนเงินอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกรูปสลิปที่อยู่ในอัลบั้มภาพที่เราเซฟไว้มาตรวจสอบได้เลยค่ะ สามารถเช็คได้ทั้งชื่อผู้โอนจำนวนเงินวันและเวลาที่โอนเงินได้ ซึ่งหากยอดเงินไม่ตรงหรือว่าไม่สามารถตรวจสอบได้ ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เป็นสลิปปลอมส่วนกรณีร้านค้าออนไลน์ที่มียอดการสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก และมีการโอนเงินเข้าหลายรายการนะคะ ในเรื่องนี้ทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES แนะนำนะคะให้ใช้ระบบจัดการร้านค้าที่มีฟังก์ชันในการตรวจสอบสลิปการโอนเงินอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ร้านค้าประหยัดเวลาและลดขั้นตอนการตรวจสอบสลิปปลอมค่ะนอกจากนี้สามารถตรวจสอบสลิปปลอมได้นะคะ โดยการสังเกตตัวหนังสือ แล้วก็ตัวเลขต่างๆที่มีความสม่ำเสมอค่ะ โดยสลิปปลอมส่วนใหญ่เขาจะมีตัวหนังสือบนสลิปที่มีความหนาบางไม่เท่ากัน หรืออาจจะเป็นตัวหนังสือคนละประเภทกันไปเลยก็ได้ค่ะ
ต้องใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเป็นร้านค้าร้านขายก็ตั้งโทรศัพท์มือถือไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะเช็คดูว่าเงินเข้าจริงหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะสำหรับใครที่อยากจะวางแผนการลงทุนค่ะ ช่วงเวลานี้ยังมองว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของบลจ.ทาลิสนั้นออกกองทุนหุ้นเล็ก ซึ่งคาดว่าน่าจะรับกับเซ็ตปลายปีที่มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นค่ะ คุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.ทาลิสระบุว่าตอนนี้มีแผนเสนอขายกองทุนหุ้นไทยกองใหม่ที่เน้นลงทุนในหุ้นไทยขนาดเล็กที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะโดยมองว่าปัจจุบันหุ้นเล็กหลายตัวที่นักลงทุนยังมองข้ามและไม่มีนักวิเคราะห์ที่ติดตามหุ้นประเภทนี้แต่เราสามารถค้นหาและคัดเลือกหุ้นขนาดเล็กที่แข็งแกร่งและมีอัตราการเติบโตดีเป็นอีกช่องทางที่สามารถสร้างโอกาสผลตอบแทนที่โดดเด่นในระยะยาวให้กับนักลงทุนค่ะโดยเปิดเสนอขายนะคะกองทุนเปิดทาลิสนะคะ Small Cap นะคะซึ่งก็เป็นชนิดสะสมมูลค่าและชนิดเพื่อการออมค่ะขั้นต่ำการซื้อคือ 1,000 บาทนะคะโดยมองว่าเศรษฐกิจไทยณปัจจุบันนี้มีความแตกต่างจากยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาหลังจากที่ไทยเริ่มผ่อนคลายนโยบายทางการเดินทางในช่วงปลายไตรมาสที่ 2 เป็นต้นมาส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นตัวเลขการอุปโภคและบริโภคภาคเอกชนเริ่มเร่งตัวขึ้นมีแนวโน้มการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องค่ะจึงประเมินว่าตลาดหุ้นไทยใกล้จุดต่ำสุดแล้วและมีโอกาสที่ช่วงปลายไตรมาส 3 มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปัจจัยบวกที่มีแนวโน้มจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกค่ะ
ตอนนี้นะคะหุ้นเล็กก็อาจจะมาเป็นอีกหนึ่งตัวที่มาแรงกันด้วยนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องจับจังหวะการลงทุนอย่างถูกวิธีกันด้วยถ้าซื้อผ่านกองทุนแน่นอนผู้จัดการกองทุนช่วยดูแลอยู่ก็อาจจะป้องกันความเสี่ยงแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ